ดีมากจ่ายตรงวันแบบนี้ดีมากน่ารักมากหนุ่มต่อไปนี้นะถ้าใครนะผัดวันส่งดอกนะฉันจะคิดค่าปรับเพิ่มอีกวันละ50 บาท
ฮะ ส่งดอกช้าไปปรับวันละ50 บาท
ใช่
โหปกติไม่มีนี่เจ๊
ฉันเพิ่งตั้งกฎใหม่ย่ะ
พี่ เจ๊แหววเจ้าของตลาดอ่ะแกปล่อยเงินกู้ได้วยเหรอ
อืมใช่ นี่หนู อย่าได้ไปกู้แกเลย ขนาดเกลือที่ว่าเค็มนะ แกเค็มยิ่งกว่าเกลืออีก
ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
เอามานี่เอาโทรศัพท์มาเอามา
สงสัยลุงแกจะกู้เงินเจ๊แหววและไม่มีตังค์ส่งดอก แต่ต้องถึงกับยึดโทรศัพท์เลยเหรอ เจ๊แหววเจ้าของตลาดอ่ะ แกไปปล่อยเงินกู้พ่อค้าแม่ค้าหน้าเลือดมากเลยอ่ะ หนูว่าเราไปแจ้งความดีกว่าไหม
โอ้ยอย่าไปยุ่งกับแกเลย ตำรวจน่ะทำอะไรแกไม่ได้หรอก
หมดเดี๋ยวก็หมด เออ แบบยา
สวัสดีค่ะลุง
สวัสดีจ้าโอ้วันนี้มาเปิดร้านแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ น้องผู้ชายตัวเล็กๆที่วิ่งเล่นอยู่แถวนี้เวลาหนูมาจัดร้านนะคะไปไหนอะคะ
อ๋อนั่นหลานลุงจ้า
อ๋อหลานลุงเหรอคะ
จ้า
แล้วน้องเขาไปไหนคะวันนี้
อืมเขาไม่สบายป้าก็พาไปหาหมอ
ถ้างั้นขอให้หายไวๆนะคะ
จ้าขอบใจนะ
อันนี้ค่าน้ำลุง
จ้าให้ขายของดีๆนะ
ขอบคุณค่ะ
จ้าจ้า เดี๋ยวสั่งของหน่อย
อ้าวหนู วันนี้มาขายของแล้วเหรอ
ใช่ค่ะพอดีเมื่อวานอ่ะจัดร้านเสร็จวันนี้ก็เลยได้เลิกมาเปิดร้านเลย
อืมดีๆเลย อายุเรายังน้อยอยู่เลยเนี่ย แต่ขยันทำหมากิน เอาขอให้ลูกค้าเยอะๆนะ
โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะถ้างั้นเดี๋ยวหนูขอตัวไปจัดร้านก่อนนะคะ
เคจ้า
วันนี้ลูกมาเปิดร้านขายของที่นี่วันแรก ขอให้ลูกค้าเข้าเยอะๆขอให้ลูกขายดีๆด้วยนะคะ สาธุ
เอานม ดีมากจ่ายตรงวันแบบนี้ดีมากน่ารักมากหนุ่มต่อไปนี้นะถ้าใครนะผัดวันส่งดอกนะฉันจะคิดค่าปรับเพิ่มอีกวันละ50 บาท
ฮะ ส่งดอกช้าไปปรับวันละ50 บาท
ใช่
โหปกติไม่มีนี่เจ๊
ฉันเพิ่งตั้งกฎใหม่อ่ะ
เฮ้ย ไหว้ศาลแล้วก็สบายใจ
แหม เวลามากู้เนี่ยฉันจะให้ง่ายง่ายแต่เวลาจ่ายอ่ะก็จ่ายให้มันง่ายๆบ้างถ้าไม่อยากเสียเพิ่มอีกวันละ50
เสียงอะไรอ่ะ
บาทแกก็ต้องจ่ายให้ตรงเวลาแบบเนี้ย เข้าใจไหม เรื่องเยอะนะ
เฮ้ย มาเก็บดอกแต่เช้าเลย กางเกงยังขาดไม่ได้สักตัวเลยเนี่ย
พี่ เจ๊แหววเจ้าของตลาดอ่ะแกปล่อยเงินกู้ได้วยเหรอ
อืมใช่ นี่หนู อย่าได้ไปกู้แกเลย ขนาดเกลือที่ว่าเค็มนะ แกเค็มยิ่งกว่าเกลืออีก
ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ชีวิตแกวันๆนะ ไม่ไปทำอะไรหรอก ได้เก็บค่าล็อก ค่าดอกพ่อค้าแม่ค้าในตลาดไปวันๆนี่ถ้าจ่ายช้านะแกปรับวันละ50 บาทแกตั้งกฎใหม่
โห อย่างนี้ก็น่าสงสารพ่อค้าแม่ค้าเนาะ เศรษฐกิจก็ไม่ดีลูกค้าก็ไม่มีอ่ะ
แล้วหนูนึกยังไงอะมาเช่าล็อกในตลาดนี้
อ๋อพอดีหนูว่าเพิ่งเรียนจบแล้วไปสมัครงานมาสี่ห้าที่ไม่มีที่ไหนติดต่อกลับมาเลย พอดีแม่หนูอ่ะเป็นเพื่อนกับเจ๊แหววเขา เขาก็เลยให้หนูอ่ะมาเช่าล็อกขายของที่นี่
ยังไงก็สู้ๆกันไปเนาะ เราพ่อค้าแม่ค้าเหมือนกัน
งั้นเดี๋ยวหนูกลับไปดูร้านก่อนนะพี่
ได้จ้ะ โอเคจ้ะ
โอ๊ย ทำไมปวดท้องจัง ฮะ นี่มันบ่ายโมงแล้วเหรอ มัวแต่จัดร้านเพลินจะลืมกินข้าวเลยอ่ะ ไปกินข้าวก่อนแล้วกัน พี่คะ หนูรบกวนฝากร้านแป๊บนึงได้ไหมคะพอดีหนูจะไปสั่งข้าวกินนะคะ
ได้จ้ะ
เออแล้วพี่จะกินอะไรไหมคะ
อ๋อไม่เป็นไรจ้ะ แฟนพี่ทำกับข้าวมาให้กินในตลาดทุกวัน ช่วงนี้ต้องประหยัด เดี๋ยวไม่มีตังค์จ่ายดอกเจ๊แหววเดี๋ยวแกไม่ดาวอีก
งั้นเดี๋ยวหนูรีบไปนะคะฝากแป๊บนึง
ได้จ้ะ
เอามานี่เอาโทรศัพท์มา เอามา
สงสัยลุงแกจะกู้เงินเจ๊แหววแล้วไม่มีตังค์ส่งดอก แต่ต้องถึงกับยึดโทรศัพท์เลยเหรอ ฮัลโหลค่ะแม่
ฮัลโหลนกลูก วันนี้ไม่ต้องซื้อกับข้าวมานะ เพราะวันนี้แม่ทำกับข้าวไว้เรียบร้อยแล้ว
อ๋อวันนี้หนูซื้อพวงมาลัยไปให้แม่ด้วยนะเผื่อแม่จะได้ไหว้พระ เออแม่เดี๋ยววันนี้กลับไปบ้านอ่ะหนูถามอะไรแม่หน่อยนะ
อ๋อ ได้ได้ได้
ได้ค่ะแล้วเจอกัน อ้าวพี่ยังไม่เก็บร้านอีกเหรอคะ
อ๋อยังจ้ะ พี่รอลูกค้าขาประจำมา
อ๋องั้นเดี๋ยวหนูกลับบ้านก่อนนะคะ
เคจ้ะ
พรุ่งนี้เจอกันค่ะพี่ อ่ะแม่พวงมาลัย
ขอบใจจ้า เป็นไงบ้างวันนี้ไปขายของที่ตลาด
ก็ขายของวันแรกอะแม่ก็ยังไม่มีลูกค้าหรอก
อืม
เออแม่
หึ
หนูถามอะไรหน่อยสิ เจ๊แหววเจ้าของตลาดอะ แกไปปล่อยเงินกู้พ่อค้าแม่ค้าหน้าเลือดมากเลยอะ หนูว่าเราไปแจ้งความดีกว่าไหม
โอ้ย อย่าไปยุ่งกับแกเลย ตำรวจน่ะทำอะไรแกไม่ได้หรอก
ทำไมอะแกมีอิทธิพลขนาดนั้นเลยเหรอปล่อยเงินกู้นะแม่ยังไงตำรวจก็ต้องจับ
ก็เจ๊แหววแกปล่อยเงินกู้ถูกกฎหมายไงล่ะ
ขึ้นชื่อว่าปล่อยเงินกู้อะยังไงมันก็ผิดกฎหมายนะ
จะผิดได้ยังไง ในเมื่อเงินกู้ที่เจ๊แหววเอามาให้พ่อค้าแม่ค้ากู้ มันก็เป็นเงินพ่อค้าแม่ค้าทั้งนั้นนั่นแหละ
ยังไงอ่ะไม่เข้าใจเลย
ก็เจ๊แหววแกน่ะ ตั้งกองทุนออมเงินที่ตลาด ให้พ่อค้าแม่ค้า ฝากเงินกองทุนกับแก แล้วแกก็เอาเงินเนี้ยไปปล่อยให้กับพ่อค้าแม่ค้าที่เดือดร้อน แกปล่อยเงินร้อยละ2 บาทเองนะลูก พอได้เงินมาได้ดอกเบี้ย แกก็เอาดอกเบี้ยเข้ากองทุน ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ พ่อค้าแม่ค้าที่กู้ก็เท่ากับ กู้เงินของตัวเอง เสียดอกให้กับตัวเอง แล้วอย่างนี้ถ้าตำรวจจะจับก็ต้องจับพ่อค้าแม่ค้าทั้งตลาดนะสิ
อ้าวแล้วที่แกไปทวงพ่อค้าแม่ค้าอยู่ทุกวันอ่ะอย่างเงี้ยคืออะไรแม่
ก็เฉพาะพวก คนที่ไม่ส่งตรงต่อเวลา มันก็เป็นเรื่องปกติ แล้วถ้าเขาไม่ส่ง จะเอาเงินที่ไหน ไปหมุนเวียนในกองทุนให้กับพ่อค้าแม่ค้าที่เดือดร้อนกู้ล่ะ ทีนี้เข้าใจหรือยัง แม่น่ะเคยอยู่กับ เจ๊แหววมาก่อน เคยค้าขายกันมา ตอนตั้งแต่สมัยแกยังไม่มีเงิน ยังไม่รวย แกขายของไม่ดี แกก็เลยไปกู้เงินนอกระบบมา พอแกขายของไม่ได้ แกไม่มีเงินส่ง ไอ้พวกเงินกู้ก็มารื้อแผงแกไปหมด แกก็จำฝังใจ พอแกฟุก แกไปขายที่ดินของแกมาได้ แกก็เลยไปเปิดตลาด เป็นเจ้าของตลาด แกก็เลยตั้งกองทุน เงินออมหมุนเวียนในตลาดให้กับพวกพ่อค้าแม่ค้า ที่เดือดร้อน กู้ เพราะแกไม่อยากให้พวกพ่อค้าแม่ค้า ไปกู้เงินนอกระบบพวกนี้
ใช่เหรอแม่ ก็เมื่อตอนบ่ายอ่ะหนูยังเห็นแกอะไปยึดโทรศัพท์ลุงที่ขายน้ำอยู่เลยนะ
ใช่เหรอ เจ๊แหววแกเป็นคนดีนะลูก แม่น่ะรู้นิสัยแก บางที สิ่งที่ลูกเห็น มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ลูกคิดก็ได้นะ
แม่แต่เงินอ่ะมันทำให้คนเปลี่ยนได้นะ แม่ก็ไม่เจอเจ๊แหววมานานแล้วนี่
บางที มันอาจจะไม่เป็นอย่างที่ลูกคิดนะ ลูกก็ฟังหูไว้หูแล้วกัน
ลุงคะ
อ้าวว่าไงจ๊ะ
หลานลุงเป็นไงบ้างคะ
อ๋อวันนี้หายแล้วจ้ะออกจากโรงพยาบาลแล้วจ้ะ ฮัลโหลว่าไงจ๊ะ อ๋อเหรอ หมอบอกให้กลับวันนี้เลยเหรอ ได้ งั้นเธอพาหลานกลับบ้านก่อนนะ เดี๋ยววันนี้ฉันจะรีบเก็บร้านแล้วรีบกลับบ้านไปดูหลานนะ
ลุงคะ โทรศัพท์ลุงไม่ได้โดนป้าแหววยึดไปหรอคะ
ยึดอะไร
ก็เมื่อวานหนูเห็นป้าแหวว กระชากโทรศัพท์ลุงไปอะค่ะ
อืม
ใครเอาอะไรมาติดในตลาดฉันเนี่ย เดี๋ยวนี้ไอ้พวกเงินกู้นอกระบบลามปามเข้ามาในตลาดฉันแล้วเหรอเนี่ย มานี่เอามานี่เอาโทรศัพท์มา เอามาบอกเอามานี่
สงสัยลุงแกจะกู้เงินเจ๊แหววและไม่มีตังค์ส่งดอก แต่ต้องถึงกับยึดโทรศัพท์เลยเหรอ
อยากกู้นะใช่ไหมไอ้เงินกู้นอกระบบเนี่ยฮะจะกู้ไปทำไม
เจ๊แหวว หลานฉันน่ะเข้าโรงพยาบาล มันไม่สบายเลยไม่มีเงินไปจ่ายค่ายา ฉันเลยอยากจะขอกู้เงินเขาเนี่ยเพื่อไปจ่ายค่ายาให้หลานฉันหน่อย
แกรู้ไหมไอ้พวกเนี้ยมันร้ายกาจขนาดไหน ถ้าแกไปกู้เงินพวกมันมานะแล้ววันไหนแกขายของไม่ดี แกรู้ไหมมันจะมาพังข้าวของในร้านแก แล้วฉันเนี่ยเป็นเจ้าของตลาดนี้ ฉันไม่ยอมให้ไอ้พวกเงินกู้พวกเนี้ยมันมาพังข้าวของพ่อค้าแม่ค้าในตลาดของฉันหรอก แกไม่มีเงินอ่ะ ทำไมไม่บอกฉัน ว่าแกไม่มีเงินไปจ่ายค่ายาหลาน
ฉันน่ะเกรงใจเจ๊แหวว ฉันลำบากเจ๊แหววก็ช่วยทุกที ฉันน่ะเกรงใจ ฉันไม่อยากรบกวนเจ๊แหววหรอก
ไม่ต้องมาเกรงใจมีอะไรก็บอกสิ เอาอย่างนี้ เดี๋ยวเอาเงินส่วนตัวของฉันเนี่ยไปจ่ายค่ายาหลานก่อนและไอ้เงินกองทุนที่แกกู้ตลาดไปอ่ะแกก็ส่งไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมด แล้วเงินส่วนตัวของฉันที่ฉันให้ยืมไปจ่ายค่ายาหลานเนี่ยแกค่อยมาผ่อนฉัน เอาโทรศัพท์ไป แล้วเดี๋ยวเดินตามที่ออฟฟิศไปเอาเงิน
ขอบคุณแหววมากครับ ถ้าไม่ได้เจ๊แหววมาช่วยนะ ฉันก็ไม่มีที่พึ่งแล้ว ฉันขอบคุณเจ๊แหววจริงๆนะครับ เกรงใจเกรงใจเจ๊แหวว
ไม่ต้องเกรงใจ ไป ไปเอาเงิน
ถ้าไม่ได้ป้าแหววนะลุงแย่เลย ทุกวันนี้ป้าแหววเป็นคนช่วยเหลือลุงมาตลอด ต้องขอบคุณป้าแหววจริงๆ
น้องขายของเป็นยังไงบ้าง
ก็ยังเงียบอยู่อะค่ะ
เปิดร้านใหม่ๆก็แบบนี้แหละ ต่อไปนะลูกค้าตึม <laughs> เออ แม่เป็นยังไงบ้างอะคิดถึงจังเลย ไม่ได้เจอตั้งนาน
ก็สบายดีค่ะเจ๊
เออ นกรู้เรื่องกองทุนเงินที่ตลาดไหม
พอรู้อยู่ค่ะ เพราะว่าแม่ก็พูดให้ฟังอยู่
นี่ ถ้านกจะซื้อของเพิ่มเข้าร้านเนี่ยนะ แล้วขาดเงินน่ะ
ค่ะ
กู้เงินกองทุนนี้ได้นะ เมื่อสมัยก่อนน่ะ แม่นกกับเจ๊อะก็เป็นแม่ค้าที่ตลาดเนี้ยแหละ รู้ว่าพ่อค้าแม่ค้าต้องมีเงินหมุนเวียน ถ้าสนใจอ่ะก็มาคุยกับเจ๊ได้
ได้ค่ะเจ๊
<laughs> เออนี่นี่นี่เจ๊จะเล่าอะไรให้ฟัง ใครเป็นคนทำเงินกองทุนนี่รู้ไหม แม่นกนั่นแหละ เก่งมากเป็นคนคิดลำพังเจ๊เนี่ยคิดไม่ได้หรอก พูดแล้วก็คิดถึงอ่ะ นี่บอกแม่นะ ว่างๆอ่ะมานั่งคุยกับเจ๊ที่ตลาดหน่อย
ได้ค่ะเจ๊
คิดถึงจังเลย
เจ๊ก็ใจดีนะ
ไปละ
ค่ะ